สวัสดีครับบอยปกรณ์นะครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการที่สนุกและก็ดีที่สุดครับ กับรายการคมชัดลึกเม้นเมาท์ครับ
สวัสดีค่ะเอ๊ะวันนี้รู้สึกว่าคู่ของดิฉันเปลี่ยนไป
สวัสดีครั บอ่า เปลี่ยนไปยังไงครับพี่
เปลี่ยนไปแบบว่าทำไมรู้สึกว่าน้องเพลงกับน้องฝนนี่อ้วนอืดขนาดนี้นะเต็มจอเลย
ก็พี่ พี่เพนกับพี่ฝนรวมกันเป็นอั๋นเออถูกต้อง
อ๋อเป็นอ่านวันนี้น้องอ่านของเราก็จะมาทำหน้าที่แทน
แท นทั้งพี่เพน
พี่เพนไม่ใช่แทนพี่ฝนสิ
นะครับ อ๋อใช่
วันนี้เป็นวันอังคาร
แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่
วันแรงงานถึงแม้จะเป็นวันแรงงาน
วันแรงงานอืม
แต่เราสองคนก็ยังทำหน้าที่อยู่ยังทำงาน
ก็ยังทำงาน ถูกต้องมาหาสรรหาความบันเทิงมาต้อนมาฝากมาต้อนคุณผู้ชมน่ะ
ใช สรรหาความบันเทิงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันไป ว่าวันนี้มีข่าวข่าวอะไรในวงการบันเทิงที่น่าจะรู้ฮอตฮิต
อ่า
มีมากมายเหลือเกินอ่ะอ่านบอกก่อน
ข่าวแรกไปเลย
บอกก่อนสิว่าเมื่อกี้เราไม่ต้องแบบว่าต้อนรับท่านผู้ชม
ใช่แล้วเพราะว่าเรามี
สักเท่าไหร่เพราะว่าเรามีหนุ่มฮอต
หนุ่มฮอตลิ้นสวาทซุปเปอร์เกรียนของเราห่นุ่มบอยปกรณ์นั่นเอง
ใช มาเปิดให้เรา ต้องบอกก่อนนะอันเพราะเมื่อวานนะพี่เป๋าวิ่งรอกมาก
อุ้ยต้องวันนี้อันเนี่ยภูมิใจมากแล้วก็ดีใจที่สุดเลยพี่แป๋วเพราะว่าอันได้มายืนข้างๆกับเป็น
ๆว่า เป็นอะไร
ซุปตา
อัน
ประจำประจำช่องประจำทีมงานของเรา
จริงเหรอเฮ้ยอันอย่าไปอวยอย่างนั้นสิไม่เอาไม่เอาไม่พูดไม่พูดพี่เขินหรือพี่อายหน้าแดง
ถ้า <laughs> ไม่ไม่ใช่พี่เพราะพี่แป๋วเนี่ยแบบเป็นแบบโอ้ย
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาของการอวยกัน
พิธีกรซุปซุปตาที่สุดในวงการแล้วแหละเพราะว่า
เป็นการอวยกันกันเอง
เมื่อวานนะ
อืม
ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมทั้งบอยปกรณ์เอ่อณเดชน์
อืม
วิ่งวิ่งเข้ามาหาทั้งวันรุมมา
รุมพี่กันหมดเลย
มารุมทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าก็คือบอยปกรณ์นะ
ใช่
ตอนบ่ายก็เป็นเอ่อณเดชน์กิมิยะโอ้โหแบบ
อืม
คิวฮอตจริงๆอ่ะพี่โอ้โห
มากมาย
อ่านนะอยากฮอตเหมือนพี่ป่ามั่ง
อย่าเลยนะฮอตอย่างพี่ก็จะเหนื่อยอย่างนี้นะต้องบอกเลยว่าในรายการอะไรซุปตาในดวงใจนะคะซึ่งตอ่นเช้าอย่างที่บอกว่าเป็นบอยปกรณ์ตกบ่ายก็จะเป็นณเดชน์ตอนเย็นนี่ก็ยังต้องทำหน้าที่ให้ท่านผู้ชม
<laughs> ใช ตกบ่ายเป็นณเดชน์อืม ถูกต้อง
ในคมชัดลึกเม้นเมาท์
อืมแล้ววันนี้วันหยุด
รายการหลังนี้คือต้องบอกเลยว่าต้องมีต้องมาเลยไม่งั้นไม่ได้เลยอย่างนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมคิดถึงพี่ไม่ได้หรอกอัน
<chuckles> ต้องมา ใช่ อุ้ยถ้าดาราเบอร์ไม่ใหญ่มาไม่ได้นะซุปตาในดวงใจเนี่ย
อ๋อ อ่ะก่อนที่จะเพ้อเจ้อกันไปเยอะกว่านี้นี่คือเราเราเข้าข่าวแรกเลยดีกว่าอ่ะอ่านว่าไปเลยข่าวอะไรยังไง
<laughs> ข่าวแรกนะครับเป็นข่าวของพี่ชายชาตยดมนะครับกับวิกกี้ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยเขาได้ประกาศย้ายโรงแรมที่กำลังจะจัดเตรียมงานฉลองพิธีสมรสในวันที่
อืม อืม
สิบหก พฤษภาคมนะครับ
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยเป็นโรงแรมเซนต์รีจิส
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายไปที่โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลนะครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหตุเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่แป๋ว
อืม
เพราะตอนแรกเนี่ยโรงแรมเซนต์รีจิสเนี่ยเดิมเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยไปจองกันตั้งแต่วันที่ตั้งแต่เดือนมกราแล้วตั้งแต่ต้นปีแล้วแล้วทีนี้บังเอิญเมื่อ เมื่อก่อนเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาอ่ะ
ทางโรงแรมโทรมาแจ้งทางด้านพี่ชายกับวิกกี้ว่า เออเนี่ยมีลูกค้าฝรั่งจะมาสัมมนากันที่โรงแรม
ค่ะ
แล้วบังเอิญเป็นโรงเป็นห้องมาสัมมนาที่ห้องที่เขาจะจัด
อืม เดียวกับที่ชายวิกกี้จะแต่งงานนี่แหละ
ใช่ ห้องก็มีเยอะแยะนะพี่ไม่ไม่ไปจองมาจองห้องเดียวกับที่เขาจะแต่งจัดงานแต่งงาน
ก็ไม่ไปจอง
แล้วทางโรงแรมนะ
อืม
ก็พี่ชายก็ตกก็แบบเอ้ยเอาแล้วยังไง ทางโรงแรมโทรมาบอกก่อนหนึ่งอาทิตย์
อืม ก่อนจะมีงานจริง
ก่อนจะมีงานจริงแค่หนึ่งอาทิตย์ ดังนั้น พี่ชายก็บอกอ้าวแล้ว แล้วยังไง คุณจะจัดการจัดการให้ผมยังไงอะไรอย่างนี้
อืม อืม
จะให้ลูกค้าเขาย้ายไหมอะไรอย่างนี้
อืม
แต่เขาบอกว่าทางโรงแรมสามารถจัดการให้ได้ทุกอย่างภายในหนึ่งชั่วโมงอ่ะพี่แป๋ว
หมาย หมายถึงว่าทางทางสัมมนาเขาจะออกก่อนที่งานชายจะเริ่มหนึ่งชั่วโมง
อ่ะพี่
ฉะนั้นนี่ชายวิกกี้จะมีเวลาเตรียมงานเตรียมตัวในประมาณหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง แล้วยังไม่ไม่พอไม่ไม่พอนะพี่
อืม
ทางด้านโรงแรมนะ ยังขอความร่วมมือให้ให้ทางด้านพี่ชายเนี่ย
อืม
มาช่วยจัดงานอีก มันใช่เรื่องไหม
มันไม่ใช่เรื่อง
มันไม่ใช่เรื่องนะคุณผู้ชม
เอางี้ดีกว่าคิดง่ายๆเลยนะคะไม่ใช่งานของชายหรือวิกกี้เป็นงานของเราหรือคนธรรมดาสามัญทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยคงไม่ทันดอกไม้ก็ไม่ได้แล้วนะ
ใช่ ใช่ เอาง่ายๆพี่แป๋วเสียตังค์แล้วยังจะให้เราไปช่วยจัดงานอีก
ใช่
อ่ะพี่ชายก็เลยตัดสินใจนะ
ย้ายเรียบร้อย
ย้ายโรงแรมไปเรียบร้อยไป
เอาวันนี้เราก็ต้องโทรศัพท์สัมภาษณ์ชายชายดมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงตกลงตัดสินใจย้ายอะไรยังไงบ้าง
ถูกต้อง ตัดสินใจย้ายไปเลยที่
อืม
เอ่อห้องแกรนด์บอลรูม
อืม
ที่ออเรียนเต็ลแล้วก็
โอเรียนเต็ลแมนดารินโอเรียนเต็ลค่ะท่านผู้ชม
เวลาสถานที่เนี่ยเป็นเวลาเดิมที่เขียนไว้ในการ์ดเชิญเลยว่าเป็นเวลาหกโมงที่ห้องแกรนด์บอลรูม
อืม เอ่อวันที่ก็คือวันที่สิบหก
วันที่สิบหกเหมือนเดิม
พฤษภาคมคือทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะยกเว้นสถานที่จัดงาน
ใช่ แล้วก็จะบอกว่าเรื่องก็ถามถามพี่ชายว่าพี่ชายเนี่ยติดใจจะเอาเรื่องออกความอะไรไหมพี่ชายบอกว่าขอให้เป็นหลังจากการแต่งงานให้เสร็จก่อนเรื่องมัดจำที่ได้ข่าวว่ามัดจำไปเนี่ยสองแสนกว่าบาทเลยพี่แป๋วพี่ชายบอกว่าใจจริงอ่ะหวังว่าอยากจะได้คืน
อืม ค่ะ จริงๆก็ได้คืนนะเพราะมันไม่ใช่ความผิดพลาดของชายชยดมกับวิกกี้
อ่า พี่ชายบอกว่าใจจริงอะอยากได้คืนแต่ว่ายังไงเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามมันเป็นไปตามสัญญาที่ให้ไว้ก่อนเพราะว่ายังไม่อยากที่จะไปวุ่นวายหรือว่า
อืม
concentrate กับเรื่องอื่นช่วงนี้ขอ concentrate กับงานแต่งงานของ
อืม
ให้เป็นให้แบบ perfect ก่อนเพราะวันที่สี่เนี้ยที่หัวหินเนี่ยพี่ชายก็จะแบบจัดการจริงแล้ว
อืม อืมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนอ่านว่าจริงๆแล้ววันที่สิบหกพฤษภาคมเนี่ยเป็นวันฉลองมงคลสมรสแต่วันวันวันที่สี่
แล้วก็วัน อืม ใช่ เป็นวันจดทะเบียน
ที่ที่จะถึงนี้เป็นวันที่ต้องไปงานที่หัวหินก็คือจะจะเป็นการเลี้ยงภายใน
ถูกต้อง ส่วนตัวส่วน
ก็คือชายทะเลก็จะมีญาติมิตรคนที่สนิท
private อา
แล้วก็เพื่อนฝูงที่ที่รับได้รับเชิญไปแต่ไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์หรือว่าเข้าไปทำข่าวด้วยเป็นงานภายในจริงๆในวันที่สี่พฤษภาคมที่หัวหิน
อืม ใช่ อืมแต่เราจะแบบไปควานหารุรูปนะบหรือบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมอยู่แน่นอน
ใช่ยังไงเราก็ต้องติดตามแล้วก็ค้นแคะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศต่างๆในวันงานวันที่สี่พฤษภาคมนี้ให้ได้
ถูกต้องส่วนเรื่องโรงแรมเนี่ยก็พี่ชายก็ได้บอกว่า ก็ยังไม่เอาความ
อืม
อืม
อ่ะเราก็เชียร์ให้เอาความเอาได้มาจำคืนมาตั้งสองสองแสน
<chuckles> สองแสน
เงินไม่ใช่น้อยๆนะคะท่านผู้ชมจริงๆแล้วไม่ใช่ความผิดพลาดของใช้อย่างที่บอกแล้วนะคะ
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะข่าวถัดมาเลยดีกว่าเดี๋ยวเวลาเราไม่พอ
ข่าวถัดมาเป็นอีกคู่หนึ่งที่เพิ่งแบบ
ใช่
โอ๊ย
ข่าวนี้ก็เป็นข่าวของคู่รักหวานแหววเหมือนกันก็คือที่เพิ่งแต่งงานไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนที่ผ่านมา
อา ก็คือ
ก็คือแอปกับสงกรานต์เตชะณรงค์ก็คือนักข่าวก็ไปถามถ่ายในส่วนของแอป
แอฟกับสงกรานต์นะครับ อืม เป็นยังไงบ้างพี่
แอปทักษะออนว่าตอนนี้ใช้นางและ
ครับ อา
นางทักษอรเตชะณรงค์เป็นอย่างไรบ้างจากที่เมื่อก่อนใช้
นางทักษอร เตชะณรงค์ อืม
นางสาวนะพอเป็น
คุ้นชินไหม อะไรอย่างงี้
พอเป็นนางแล้วก็แอปก็บอกว่าจริงๆก็ก็รับได้หมายถึงว่าก็ปกตินะธรรมดาในเมื่อแบบเมื่อก่อนเอาเคยอาจจะใช้นางสาวพอมานางก็ไม่ได้มีชีวิตอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
มากน้อยเท่าไหร่ก็ก็ยินดีที่จะใช้นาง
อืม
และในส่วนที่มีข่าวว่ามีนักข่าวถามสงกรานต์ว่ามีข่าวว่ารับขวัญหมายถึงว่า
รับขวัญสะใภ้ใหม่อะไรอย่างงี้
สะใภ้ใหม่หรือว่ารับภรรยาด้วยการซื้อพอร์ชนะคะท่านผู้ชมยี่สิบล้าน
อื ม
ยี่สิบล้านบาทให้กับเจ้าสาวจริงหรือไม่ใช่หรือไม่อะไรเงี้ย
พัน อืม เป็นยังไงบ้างพี่ จริงหรือเปล่า?
ทางแอปก็บอกทางสงกรานต์ก็บอกว่าไม่ใช่จริงๆรถคันที่ว่าเนี่ยเป็นรถของพ่อภรรยาก็คือเป็นพ่อของคุณแอฟนั่นเองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ๋อคุณ อ๋อ นึกว่า นึกว่าคุณไพบูลย์จะซื้อต้อนรับขวัญสะใภ้ใหม่ อะไรอย่างงี้อ๋อ
ไพวงไม่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรยังไงก็คือเป็นรถของพ่อแอฟนั่นเองก็ยี่สิบล้านนะแต่จริงๆแล้วสงกรานต์ก็มีปัญญาซื้อให้ได้แน่ๆเลยแค่ยี่สิบล้านเนี่ย
ไพวงศ์ อื ม <chuckles> อุ๊ยแต่ พี่แป๋วแต่สินสอดงาน สินสอดในงานแต่งวันนั้นก็แบบมหาศาลนะพี่
ใหญ่โตมากไม่รู้จะเพชรนินจินดาทองอะไรขนาดนั้น
อืม ถูก
อ่านถ้าเกิดพี่แต่งเนี่ยไม่ต้องเยอะขนาดนั้นไง
อุ๊ย แต่พี่แป๋ว อั๋นว่าใคร คนที่จะมาแต่งกับพี่แป๋วเนี่ยต้องแบบ อุ๊ย ทุ่มสุด สุดตัวนะ
จริงเหรอจะมีไหมเนี่ย
เพราะว่าพี่แป๋วเป็นระดับซุปเปอร์
เกิด
ซุปเปอร์สตาร์นะพี่
แกเวอร์เวอร์ไปแล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมเขาจะอ้วกกันผ่านหน้าจอทีวีกันไปนะไม่รู้นะคู่ฉันจะเกิดหรือยังนะอันเอ้ยอะ
<laughs> จริงเหรอพี่
จริงอะก็นั่นก็ว่ากันไปว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้อะไรยังไงอะ
อ๋อ อะ
ทางแอปกับสงกรานต์เขาก็ฉลองฉลองมงคลสมรสวันที่สี่พฤษภาคมนี้
ก็ฉลอง สี่พฤษภาคมนี้ที่โรงแรมโอเรียนเต็ล
ที่โรงแรม โอเรนเต็ลนั่นเองที่เดียวกับชายชโยโดมก็คือตอนนี้ก็คือมุ่งมั่นที่จะแบบแจกการ์ดอยู่เห็นบอกว่าการ์ดนี่
ถูก ใช่สตูดิโอ ทำจัดการ์ด
สองพัน ใบเลยนะแขกฉะนั้น
ใช่ของพี่ชายนะ
ฉะนั้นแขกเนี่ยก็น่าจะเกิน สองพัน คนนะเพราะว่าการ์ดที่แจกไปสองพัน
อืม
ก็ต้องมีคนอื่นที่แบบอาจจะบอกปากโทรศัพท์ไปบอกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยตอนนี้คือสองคนก็คือทั้งแอปทั้งสงกรานต์ก็มุ่งมั่นในการแจกการ์ดเชิญให้ผู้ใหญ่ที่อาจจะยังตกหล่นอยู่วันที่สี่พฤษภาคมนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ
ใช่ แล้ว แล้วเราก็จะไปอยู่เช่นเดิม
ใช่ถูกต้อง
อืม
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคนก็ถามนะถามแอปว่าโอ้วันนั้นนะสงกรานต์ร้องไห้ด้วยวันที่ยี่สิบสองเมษายน
อื ม
ซาบซึ้งแบบอะไรยังไงถึงขั้นกระหลั่นน้ำตาอะไรเงี้ยทาง
ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นขึ้นมาทันที
ดูเป็นผู้ชายแบบว่าดูรักภรรยาที่สุดเลยนะคะทางแอปก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแอปเนี่ยเป็นคนจัดงานทั้งหมดไงก็คือก็จะเห็นทีมงานเห็นทุกอย่างภายในงานบรรยากาศเป็นไงแต่สงกรานต์เห็นณบัดนาวอ่ะเห็นณในเวลานั้นเลยพอ
ถูกต้อง ครับ อืม ก็เลยแบบเกิดความเซอร์ไพรส์
พอเห็นแล้วรู้สึกแบบว่าตื้นตันใจก็เลยแบบน้ำตาร่วงกันมาแล้วทุกคนที่มาในงานเนี่ยเป็นญาติสนิทมิตรสหายคนที่สงกรานต์รักทั้งนั้นก็เลยอดไม่ได้ที่จะน้ำตานองหน้ากันืไปเธอก็
ตื้นตันอืม โถ อืม อ ม
ได้แต่ทางแอปก็ได้แต่ปลอบปลอบใจอย่างเงี้ยทาง
ดูเป็นผู้ชายอบอุ่นขึ้นมาทันที
ดูเป็นผู้ชายแบบว่าดูรักภรรยาที่สุดเลยนะคะ
ถูกต้อง
ทางแอปก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างแอปเนี่ยเป็นคนจัดงานทั้งหมดไงก็คือก็จะเห็นทีมงานเห็นทุกอย่างภายในงานบรรยากาศเป็นไงแต่สงกรานต์เห็นณบัดนาวอ่ะเห็นณในเวลานั้นเลยพอ
ครับ อืม ก็เลยแบบเกิดความเซอร์ไพรส์
พอเห็นแล้วรู้สึกแบบว่าตื้นตันใจก็เลยแบบน้ำตาร่วงกันมาแล้วทุกคนที่มาในงานเนี่ยเป็นญาติสนิทมิตรสหายคนที่สงกรานต์รักทั้งนั้น
ตื้นตันอืม โถ
ก็เลยอดไม่ได้ที่จะน้ำตานองหน้ากันไป
อืม อื
เธอก็ได้แต่ทางแอปก็ได้แต่ปลอบปลอบใจนะปลอบว่าแบบเอออะไรยังไงก็ไม่รู้จะทำยังไง
ม นะ อุ๊ยภรรยาสวยขนาดนี้ใครก็ต้อง ล หลั่งน้ำตาพี่
ใช่นะไม่รู้ว่าที่หยดน้ำตาเนี่ยเป็นเพราะว่าได้ภรรยาสวยหรือว่าแบบสูญเสีย
อา ดีใจ <chuckles>
สูญเสียอิสรภาพไม่ใช่คงจะเป็นอย่างแรกมากกว่า
อา ได้ภรรยาสวย อา มาต่อกันที่
อ่ะ อ่ะข่าวของ
ข่าวเป็นคู่อีก
อีกคู่
ค่ะ
เขาใครอ่าน
ของแป้ง อรจิรากับผู้กองต้อม
ใช่ต้องบอกกันนะว่าแป้งอรจิราได้เป็นขาวโอโม่นะ
โอโม่
ขาวมากขาวจั๊วไม่รู้จะขาวไปไหนนะแบ่งความขาวให้พี่บ้างก็ได้
จริงๆใช่ ก็ข่าวมันมีอยู่ว่าพี่ เขา สอง คนเนี่ยได้แลกแหวนกันแล้วนักืข่าวก็สงสัยว่า
อืม อ ม
เฮ้ย แหวนแต่งงาน แหวนจอง จ แหวนจองตัวกันหรือเปล่า อะไรอย่างงี้
อืม
แต่แป้งบอกว่านะ มันเป็นแค่แหวนธรรมดาที่แบบหนุ่มสาวก็ให้กัน อะไรอย่างงี้พี่ เป็นแหวนเงิน
อืม อืม
แหวนเงินนะ แต่ว่าที่สำคัญพี่ มีนักข่าวหนูเนี่ยแหละเห็น
หนูนี่แหละเห็นอ่ะ
เห็นกับตาเลยนะ
อ่ะหนูเห็นยังไงหนูว่าไปเลย
แป้งเนี่ยใส่นิ้วนางข้างซ้ายพี่เป็นแหวนเงิน
อืม อืม
แต่ไม่รู้ว่าเงินหรือทองคำขาวนะ
ไม่แปลกหรอกพี่ก็ใส่นี่ไง
อา อันนี้พี่แป๋วก็มีคนจองใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ก็ใส่ก็ปกตินิ้วอื่นใส่ไม่ได้
อ๋อ ทำไมล่ะพี่
ใส่นิ้วนี้จริงๆไม่จำเป็นใส่นิ้วนางข้างซ้ายไม่จำเป็นจะต้องถูกอะไรยังไงไม่เกี่ยว
อ๋อ แต่ว่าคนที่ใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายเขาบอกมีคนจองไว้อะไรอย่างงี้แต่แป้งก็บอกว่า
โอ้ก็ว่ากันไปว่ากันไปเรื่อย
เออ ก็ผู้กอง ก็ต้อมก็ให้จริง ๆแต่ว่าเฮ้ย
อืม
ไม่ได้ฟิกซ์นะว่าจะใส่นิ้วไหน อะไรอย่างงี้ บางวันก็ใส่นิ้วนางข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยสลับกันไปตามอารมณ์
อืมสั่งกันไปมั่วไปนิ้วโป้งใส่ได้ก็ใส่นิ้วไหนใส่ได้ใส่ได้ก็ใส่
ถูกต้อง ก็ ก็มีอยู่แค่นี้อะพี่อืม
อืมนะก็แสดงว่าก็
เป็นความ การแสดงความรักของหนุ่มสาวนะ
ใช่นะอันแกมีหรือเปล่าล่ะนี่นิ้วนางข้างขวา
เป็นแหวนพระนะครับไม่ใช่แหวนทอง
เป็นแหวนพระมีมีผู้ชายให้ไหมหรือว่าซื้อมาใส่เอง
อ๋อแม่ซื้อให้ก็เลย
อ๋อแม่ซื้อให้
คุ้มครองตัวเองไว้กลัวกลัวลูกจะไป
อ่าก็ดี
ข สิงคนอื่นเขา
ไปถึงคนอื่นกลัวลูกจะไปข่มขืนคนอื่นนั่นเองนะคะท่านผู้ชม
<chuckles> เออประมาณนี้ครับคุณแป๋ว
นะจริงๆแล้วไม่ใช่แล้วคุณแม่ไม่ได้เป็นห่วงว่าจะเกิดอันตรายอะไรจะโดนข่มขืนฉุดกระชากอะไรยังไงไม่ใช่
ไม่เลยไม่เลย กลัวกลัวลูกกลัวลูกเนี่ยจะไปกระทำชำเราชาวบ้านเขานะ
คนอื่นคุณแม่กลัวนะคะกลัวว่าจะต้องไปเสียสตางค์ต้องจ่ายค่าปรับให้
<chuckles> อา ก็อุ่นใจไว้ คุ้มครองไว้ดีกว่านะครับ
อืม เอาละค่ะท่านผู้ชมเวลาของเราในช่วงแรกหมดลงแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไป
คลิปช่วงหน้านะเป็น
อืม
โอ๊ะ ไม่ ยังไม่บอกช่วงนี้ดีกว่าไปเฉลยช่วงหน้าดีกว่า
อืม
ก็ต้องติดตาม
เอาทำไมล่ะมีแทงกั๊กให้ท่านผู้ชมอดใจรอกันไป
ต้องติดตามดูช่วงหน้าครับ ใครอยากหล่ออยากใสกิ๊งต้องติดตามชมช่วงหน้าครับ
ค่ะสักครู่เดียวค่ะ
เที่ยวกับตันมันกับโน้ตที่ญี่ปุ่น
แม่นแท้ แม่นแท้เหลา ไปโลดถอยหลังครับเกียร์หนึ่งอยู่ตรงไหนอะเอากัปตันครับมัน
คุณอยู่เฉยๆได้ไหม
ส่งฝาหรือกล่องอิชิตันเท่านั้น มันแม่นแท้ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ อิชิตัน
หมื่นชีวิตในชนบทคงพึ่งโรงพยาบาลนี้ได้ สะพานนี้คงเป็นสะพานต่อชีวิตได้อีกหลายชีวิต และโรงเรียนนี้คงได้เปิดประตูแห่งโอกาสให้กับลูกหลานของเรา หากเพียงแค่ไม่มีการทุจริต ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันตั้งแต่วันนี้
เที่ยวกับตันมันกับโน้ตที่ญี่ปุ่น
แม่นแท้ แม่นแท้เหลา ไปโลดถอยหลังครับเกียร์หนึ่งอยู่ตรงไหนอะเอากัปตันครับมัน
คุณอยู่เฉยๆได้ไหม
ส่งฝาหรือกล่องอิชิตันเท่านั้น มันแม่นแท้ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ อิชิตัน
เอาละค่ะท่านผู้ชมยังอยู่กับเราสองคนนะคะ
ครับ
ดิฉันดวงใจสะอาดจิตและ
ผมมงคลบุญคุ้มหรือน้องอั๋นนะครับ <laughs>
น้องอั๋นของเราตัวใหญ่มากอวบอันใช่ว่าตอนเด็กๆนี่คุณแม่เห็นว่าแกหุ่นขนาดนี้ก็เลยชื่ออั๋นหรือเปล่าอวบอั๋น
แต่พี่แป๋วแม่นะเป็นคนยัดข้าวหนูนะ บอกว่านี่ต้องกินข้าวให้หมดนะ เป็นข้าวมันไก่หนึ่งจานใหญ่
อ๋อหมายถึงว่าคุณแม่นั่นแหละเป็นคนเอาข้าวปลาอาหารมาให้แกกินทำให้แกต้องอ้วนต้องโทษคุณแม่แล้วอย่างนี้
ๆถูกต้อง หรือเปล่า
หรือเปล่าต้องลดความความอ้วนสักนิดนึงนะ
<laughs> หนูจะเป็นเด็กจะเป็นดูเด็กเนรคุณหรือเปล่าไปโทษแม่อย่างงี้
ก็นั่นน่ะสิใช่เลยเอาละค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ไม่ดีเลยนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปว่าเรามีคลิปเด็ด
อ่า เป็นคลิป
ใครอยากหล่อขั้นเทพ
ต้องติดตามเพราะว่าเป็นคลิปของโดมปกรณ์ลำนั่นเอง สุดยอดผู้ชายที่หล่อขั้นเทพ ผู้ชายทุกคนต้องอิจฉาเขาแน่นอน
ค่ะเอาละค่ะเชิญติดตามได้เลยค่ะ
ครับผม
ครับผมสำหรับเคล็ดลับที่ไม่ลับนะฮะที่วันนี้จะเอามาเผยกันนะฮะว่าวิธีการดูแลตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะในความดูดีนะฮะที่ทุกคนต้องการเนี่ยผมว่ามันมาจากข้างใน จริงๆแล้วถ้าสุขภาพเราดี เรานอนเยอะเรากินอาหารที่ดี เราดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยเท่านี้ก็พอแล้วพยายามอย่าไปวิตกอะไรมากบางทีความเครียดที่เกิดขึ้นจากการที่อยากจะดูดีเนี่ยจะส่งผลทำให้เราดูไม่ดีไปด้วยครับ ผมว่าทางที่ดีควรอย่าอย่าไปซีเรียสมาก ครีมทาทาได้แต่ไม่โอ้โหบางคนแบบมีสิบกว่ากระปุกอย่างเงี้ยผมว่ามันเครียดเกินเหตุไป เพราะฉะนั้นปล่อยแบบ flow flow สบายๆแล้วก็ ดูแลตามสมควรน่ะผมว่าตามที่ผู้ชายคนหนึ่งจะจะดูได้แล้วก็สุขภาพจิตดีๆแค่นี้
อืม
อืม
รับรอง
ค่ะแล้วแล้วโดยส่วนตัวแล้วพี่โดมเนี่ยตอนเช้าเนี่ยค่ะมีการทาครีมหรือว่าบำรุงผิวอะไรขนาดไหนคะพี่โดม
ดูดีแน่นอน คือล้างหน้าเสร็จหน้ามันจะแห้งครับผม
อืม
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 ก็ต้องทาครีมครับครีมที่ผมใช้ก็แน่นอนมันต้องเป็น L'Oreal นะครับเป็น
อืม
<laughs> แล้วก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากครับ
อืม
อาหารการกินอะไรครับพี่โดม
อาหารการกินคือผมชอบกินผักครับถึงแม้ผมจะไม่กินผลไม้แต่ว่าผมกินผักเยอะครับแล้วก็กินน้ำ
อืม
อืม
ครับน้ำเนี่ยดื่มเข้าไปครับไม่มีไม่มีผลเสียเลยครับ
อืม อืมผลไม้นี่ทำไมถึงไม่ไม่ค่อยชอบทานคะพี่โดม
อืม
ไม่รู้ไปมีอะไรฝังใจกับผลไม้ก็ไม่รู้นะฮะพยายามพยายามคิดอยู่เหมือนกันนึกจำความไม่ได้ก็คือจะกินน้อยมากฮะ
อืม อืม
อืม
กินได้อยู่ไม่กี่อย่าง
อืม อ
ใช่
แล้วพวกือาหารเสริมนี่เกี่ยวไหมพี่
ม
วิตามินก็พยายามกินอยู่ฮะแต่ตอนนี้นี่กลัวตับพังเหมือนกัน <laughs> พยายามพักๆไปบ้างเพราะรู้สึกจะกินเยอะเหลือเกิน
<laughs> ครับ
ใช่ฮะก็
อย่างอย่างวิตามินนี่ปกติแต่ก่อนนี่พี่โดมกินทานประมาณกี่ตัวคะพี่โดม
เป็นกรรมเลย
โอ้โหกินใหญ่เลยฮะไม่รู้กินอะไรบ้างตอนนั้นแบบประมาณแบบแปดเก้าเม็ดนะครับบางช่วง
อืม
อืม
พีคๆนี่มีคนแนะนำมาเลยก็โดนแบบเกือบสิบเม็ดนะ
อืม สาม
อ
ฮะเยอะมากืก็
ม
มีถึงสามสิบอะไรอย่างงี้ไหมคะพี่โดมต่อวันต่อวันนี่มีถึงไหมคะ
สามสิบเม็ดเลยเหรอฮะ อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแต่ช่วงนี้มีคนแนะนำอันนี้มาใหม่ฮะซึ่งดูแล้วอาจจะดูแบบเฮ้ยโบราณโบราณแต่ว่าดีมากเลยมันคือฟ้าทะลายโจรนะอัน
อืมต่อวัน อืม อืม
อ
นี้แบบเจ๋ง
อื
ื
ม
มากครับเพราะว่าบางเราเจ็บคอบ่อยฮะเดี๋ยวนี้เราเป็น
ม
ค่ะ
หวัดบ่อยบางคนแบบต้องไปกินยาพวกแก้อักเสบอะไรแบบนี้ผมว่าไม่
อืม
อืม
อืมอืม
ต้องเลยฮะลองซื้อมากินดูครับเป็นแคปซูลกินครั้งละสี่เม็ดครับ
อืม อันอันนี้
อืม
วันหนึ่งสามเวลา
นี่คือ อืม
อันนี้เกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมพี่โดม
ดีเลยฮะ สุขภาพของจริงเลยฮะ
อืมเป็นแคปซูลนี่คือมันก็จะไม่ขมด้วย
ไม่ขมไม่รู้สึกอะไรเลยใช่
อืม
อืม
จะสามารถกลืนได้อย่างง่ายดาย
แล้วอย่างการออกกำลังกายนะพี่
อืม
จริงๆควรจะออกอย่างมากเลยฮะแต่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ออกเพราะไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็จะ
อืม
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 เนี่ยแหละฮะวิ่งบ้างวิ่งบ้าง
อืมมีการเข้าแต่แต่ก่อนนี่คือพี่โดมมีการเข้าฟิตเนสอะไรประมาณไหนอืม
ผมแต่ก่อนฟิตมากนะฮะแต่ก่อนฟิตแบบตัวบึกเลยอะแต่ว่า
อืม
อืม
ช่วงนี้ก็ปล่อยให้มันลงมาหน่อยเพราะว่าบางทีถ้าเราไปยกเวทเยอะแล้วเราไม่มีเวลาที่จะไปยกต่อเนื่องเนี่ยมันจะกลายเป็นอ้วนฮะ
อืม
<laughs> มันจะออกแนวแบบใช่ไหมกล้ามเนื้อมันจะกลายเป็นไขมันใช่
อืม
อืม
แล้วเราก็จะกินเยอะด้วยตอนเรายกเวทแต่พอเราไม่มีเวลาไปยกปุ๊บแต่เรายังกินเท่าเดิม
อืม
นั่นแหละครับงานงอก
อืม อืม อืมก็คือ
เพราะฉะนั้น
อ่า
ก็คือ
ก็พยายามคีบคีบไว้แบบ burn burn วิ่งบ้างอะไรบ้างแต่แบบไม่ไปโหมเล่นขนาดแบบหนักมากอะไรเงี้ยใช่
อืม
อืมตอนนี้นี่คือทำงานตลอดเจ็ดวันเลยค่ะพี่โดม
เจ็ดวันเลยฮะตอนนี้หนักเลยฮะ
อืมอืมก็คือก็ไม่ได้
อืม
เจ็ดวัน
มีเวลาไปฟิตร่างกายอะไรเท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
อืมอย่างนี้ซิกแพคหายไปเยอะไหมพี่โดม
โอ้แต่ยังมีอยู่นะฮะโชว์ให้ดูไหมฮะ
อืม
โอ้โห
<laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับ
อืม <laughs> เอาเลยเอาเลย
เอาเลยค่ะโชว์ได้
<laughs> พี่โดมแล้วแบบอย่างนี้
อืม
วิธีการดูแลรักษา
ครับ
ร่างกายตัวเองเยอะอย่างนี้แล้วมีการแนะนำกระจังปะ
จะ เอ่อคือจริงๆผู้ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยมันจะเป็นการดูแลรักษาที่ต่างกันฮะ
อืม
ครับ
เราจะของนี้มันจะแนะนำกันไม่ค่อยได้แล้วล่ะ
อื
ต้องต้อง
ม
อืม
แล้วแต่ผู้หญิงเขาจะออกแนวผิวพรรณนะแล้วมา
อื
อื มแล้วอย่างเรื่องวิตามินหรืออะไรเงี้ยมีการให้น้องลองทานบ้างไหมคะพี่โดม
คือวิตามินก็จะเป็นทานคนละตัวกันนะฮะอย่างอย่างผู้ชายก็จะกินแบบหนึ่งผู้หญิงก็จะกินแบบหนึ่งอะไรเงี้ยมันคนละอย่างกันใช่
อืมก็คือก็ก็จะแบ่งกันไปว่ามันจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ <chuckles> ใช่ครับไม่เหมือนกันครับ
แต่ก็มีการแนะนำกันปะปายไหมคะพี่โดม
ก็มีบ้างฮะแต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบ
การดูแลตัวเอง
ชวนไปกินอาหารอะไรดีๆอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ครับ
อืมอย่างช่วงหลังน้องเขาก็จะเริ่มมีงานเริ่มเริ่มทำงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมีเป็นห่วงอะไรน้องเขาบ้างไหมคะพี่โดม
ไม่ไม่ห่วงเท่าไหร่ครับจริงๆดีแล้วครับทำงาน
อืม
<chuckles>
<laughs> ครับ
อื มค่ะ
สุดท้ายอยากให้พี่โดมแบบแนะนำ หนุ่มๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
ในการรักษาผิวพรรณรักษาหน้าอย่างเงี้ยครับ
อืม จริงๆแล้วผมว่าอย่าอย่าไปซีเรียสอะไรมากครับคือว่าคืออันดับแรกเนี่ยถ้าผู้ชายแล้วดูแลเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่หน้าจะดีเนี่ยจะกลายเป็นว่าเพื่อนจะเข้าใจผิดนึกว่าเป็น
อืม
อื <chuckles>
ตุ๊ดเสียก่อน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนก่อนที่จะอย่างงู้นอย่างงี้ผมว่าก็ ผมว่า cool ๆไว้อะไม่มีอะไรหรอกแล้วก็
อืม
อืม
รักษาความสะอาดผู้บางคนอาจจะแบบ
อืม
ดูมัวแต่ดูแลทาครีมแต่ว่ากลับไม่รักษาความสะอาดจับหน้าตัวเองบ่อยหน้าไม่ค่อยล้างอย่างเงี้ยตรงนั้นน่ะต่างหากที่จะทำให้มัน
อืม
เป็นสิวหรือมันเป็นแผลเป็นอะไรขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมบางคนจับหน้าตลอดเวลาเลย
ใช่
หรือบางทีก็แบบบางคนแบบเอาผ้าเย็นไปเช็ดหน้าอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยมันไม่ใช่เรื่องใช่ไหมผู้ชายบางคนก็อะไรที่มันควรทำไม่ควรทำแค่นี้ก็พอแล้วส่วนเรื่องอะไรที่มันผมว่ามันเป็น
อืม
extra เนี่ยก็ไม่ต้องเยอะ
อืม อืม
เพราะว่าทามากเดี๋ยว
อืม
อืม
อ่า
เรียกว่าหล่อแบบธรรมชาติหล่อจากข้างในดีกว่า
ไม่ดี เออดีกว่าใช่ข้างในดีกว่าเนี่ยฮะ
อืม
อืม
เหมือนวงเนี้ยฮะ
เออ
เนี่ยหล่อจากข้างในฮะ
อืม
อืม
<laughs> แอบขายของ
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ่ากลับมา
เออ
หลังจากไปชมคลิปเผยเคล็ดลับความหล่อความใสกับพี่โดมมานะพี่
อืม
อุ๊ยจะบอกว่าเข้าใกล้เนี่ย หน้านะพี่
ใส่เป๊ะไหม
มดไต่แล้วตายอ่ะมดไต่มดเหนื่อยอะหน้ามดเหนื่อย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยคือหวานไปไหมในความรู้สึกพี่คือแบบหล่อจนแบบว่าหล่อเกินอะหล่อเวอร์หล่อซะแบบ
แล้วจะบอกว่าพี่แป๋วแต่ก่อนเนี่ยพี่โดมเขาจะเทแบบเห็นในคลิปนะ
อืม
วันวันหนึ่งเนี่ยเขาต้อง take วิตามิน
อืม
วิตามินโน่นนี่ของเขาเนี่ยประมาณแบบวันละยี่สิบยี่สิบเม็ดนะพี่เป็นกอบเป็นกำแล้วนี่เขาบอกว่าเนี่ยล่าสุดเขาลดลงมาแล้วนะ
อืม
ลดเม็ดหนึ่ง <chuckles>
จากยี่สิบเม็ดเหลือสิบเก้าเม็ด
เหลือสิบเก้าเม็ดเขาบอกว่าถ้าไม่ลดเดี๋ยวตับพังโอ
โอ้
้
พี่ว่าอาจจะพังไปแล้วนะตอนนี้นะ
<chuckles> แต่พัง
อาจจะไม่ทันนะ
แต่แต่พังก็ไม่ว่าหรอกพี่ขอให้หล่อไว้ก่อน
หล่อ เหรออย่างนั้นเหรออันอันเอาไหมถ้าเกิดว่าขอให้หล่อขอให้สวยขอให้ใสนี่คือตับพังไต ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยไหวไหม
เป็นอันอันยอมนะพี่เพราะว่ามีเพราะว่าไอ้นี่นะเขาเขาบอกว่า
จริงเหรอ
จะอะไรก็ได้แต่ขอให้ตายสวยไว้ก่อนอื
โอ้โหตายท่านผู้ชม
ม
จริงเหรอมีคนคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
มีพี่
อันก็เป็นหนึ่งในนั้นที่รู้สึกอย่างนี้คิดอย่างนี้
แต่คิดแต่ว่าได้แต่คิด <chuckles>
แต่แต่คิดนะคะท่านผู้ชมเห็นจากหุ่นแล้วหุ่นแล้วก็รู้สึก
ได้ได้ทุกคนผู้หนูอันเชื่อว่าคุณคุณผู้ชมทุกคนก็คิดเหมือนกันอืม
อ๋อเหรอนี่แกสวยได้แค่นี้แล้ว
<chuckles>
แค่นี้จริงๆต้องลดอ่ะเอางี้ดีกว่าสองเดือนแกต้องลดน้ำหนักมาสิบกิโล
โอ้โฮ
เราจะเห็นว่าแกจะหุ่นดีสวยกว่านี้
อ่ะคุณผู้ชมต้องติดตามนะสองเดือน
เออนะ สองเดือนว่าจะ
ว่าความเปลี่ยนแปลงจะเป็นไงจะจะเล็กลงหรือจะขยายขึ้นก็อ่ะติดตามกันดูแต่พูดถึงพี่โดมบ้างดีกว่าพี่ <chuckles>
อ่ะพูดถึงพี่โดมกันดีกว่า อ่ะโดมปกรณ์ปกรณ์ลำเนี่ยอย่างที่บอกว่าอ่ามีวิธีเคล็ดลับทำให้หล่อทำให้ใสอย่างที่คลิปวิดีโอบอกไปแล้วอ่ะมีข่าวล่าสุดด้วยว่าน้องกระจางแฟนสาวของโดมปกรณ์ลำเนี่ยแหละ
อ่า อืม กระจัง จะซื้อรถให้
ไม่ใช่หมายถึงว่าโดมเนี่ยจะซื้อรถให้กับน้องกระจางอะไรยังไงแต่จริงๆน้องกระจางก็เป็นผู้หญิงที่รวยมากคนหนึ่งนะ
อ้อพี่โดมจะซื้อรถให้กระจังนะเป็นยังไงบ้างพี่ บ้านเขารวยอยู่แล้วนะ
รวยไฮโซอยู่แล้วนะก็ขับรถไปโรงเรียนมหาวิทยาลัยอยู่นะ
ใช่ โอ้
ก็น้องกระจังก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่โดมไม่ได้ซื้อให้เป็นทางญาติเนี่ยซื้อเป็นทางพ่อแม่เนี่ยซื้อให้แล้วกระจังก็จะผ่อนกับทางที่บ้านเอง
อืม อื ม แต่ทำไมต้องผ่อนนะ
หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่ซื้อเงินสดไง
อ๋อ
แล้วตัวเองก็ผ่อนกับคุณแม่คุณแม่ใช
แต่แบบทำงานเก็บเงินนะไปผ่อนกับ่พ่อแม่เนาะ
ก็ได้อยู่งาน
โอ้ตาเป็นดูเป็นเด็กดี
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาคงโทรปรึกษาทางกระจังโทรปรึกษากับโดมปกรณ์ลำว่าจะซื้อรถทางโดมก็เลยบอกว่าแนะนำเต็นท์
อื ม อ๋อ
รถที่แบบว่าเป็นแบบว่าลูกค้าประจำหมายถึงว่าโดมเป็นลูกค้าประจำซื้อประจำแล้วก็สามารถได้รถได้ถูกอืมก็เลยแบบไปซื้อร้านนี้ก็คงจะไปด้วยกัน
มั่นใจ อะไรอย่างนี้ อืม ก็เป็นแค่ให้คำปรึกษากันเท่านั้นคนก็เลยตีไปว่าเอ้ยซื้อให้กันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็
ใช่ให้คำปรึกษา อืม แล้ววันที่จะซื้อเนี่ยกระจังก็บอกว่าเดี๋ยวก็จะพาไปด้วยกันนั่นแหละคุณพ่อคุณแม่รวมทั้งโดมด้วย
อื ม ก็นะ
จะได้ไปเลือกสีเลือกรุ่นเลือกแบบขนาดนู่นนี่นั่นแล้วก็จะได้เรื่องของเราคงราคาเท่าไหร่อะไรยังไงด้วยอะไรเงี้ย
อืม อุ้ยดูแลกันดีมากนะพี่
ใช่ดูแลกันในสุด
อ่ะ เขาหมุนมือแล้วนะ
หมุนมือแล้วอ่ะเราก็เวลาหมดลงแล้วนะโอ้ยวันนี้นะถึงแม้จะเป็นวันแรงงานเราก็จัดเต็มนะอย่างที่บอกไป
ใกล้หมดเวลาของเราแล้วนะ อืม จัดเต็มนะจ๊ะ ครับ
เอาละท่านผู้ชมเวลาของเราหมดลงแล้วพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ